สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่สุขคนครับผม พบกับเที่ยวถ่าย by ต่องอั้มอีกแล้วครับผม มื้อนี้เฮาเปลี่ยนบรรยากาศครับ มื้อนี้เฮาบ่ได้อยู่วัดครับ มื้อนี้เฮาอยู่ป่าไผ่ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ ก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เที่ยวถ่าย by ต่องอั้มด้วยนะครับ ไปกันเลยพี่น้อง ก่อนสิไปเฮากะถุงมือแหน่จักหน่อยครับ ถุงมือจักหน่อย หาหน่อไม้ไปต้ม เฮ็ดหน่อไม้ถุงครับ เก็บไว้ถ้ากิน ไป จิบจิบจิบ ตามมาพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศยามเช้าครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ เลยล่ะ 6 โมงกว่าๆ ทันได้มีแดด สิมีหน่อไม้ให้เฮาบ่ล่ะ สวนอยู่ทางในพู้นครับพี่น้อง สวนอยู่ข้างใน จอมปลวก เห็นจอมปลวก นี่ครับ นี่เขามาฮอดสวนหน่อไม้เขาแล้วครับ หาซอยกันครับพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ หน่อไม้ อันนี้บ่มีครับ เข้าไปเบิ่งกอน้อย นี่กอน้อยมีอยู่ครับ ตะมุติมิอยู่นะ ตะมุติมิอยู่ครับ เห็นบ่พี่น้อง กำลังเติบโตครับ ทางพี้ครับ มาทางพี้ มาทางพี้ ใส่ตากล้อง
อ๋อ ฮันเดนะมา
ใส่หน่อไม้เนี่ย เห็นบ่
แม่น อันนี้ซั่นน่ะ โอ้ย
จิ๋วๆ จั่งซี้ก็เอาติ ตากล้อง บ่ได้ครับ ทางนี้บ่ได้ครับผม เปลี่ยนทาง นี่แน่ นี่นะครับผม เอาไปไล่เช็คเบิ่งข้างในก่อนครับ อันนี้มันยังหน่อน้อยๆ อยู่ หน่อน้อยหลายก็บ่อยากเอามันครับ ฝนบ่ดีปานใดครับปีนี้ โอ้ หน่อนี่แหมพี่น้อง มันหลอดแท้ เออ หลอดเกิน มาฝนตกมาครับ มาจอบเบิ่งสองมื้อแล้วล่ะ ว่าฝนตกมาจั่งใดครับ ยาวเด้อหั่น นี่ น้อยอยู่เนาะ เอาอย่างน้อยก็ได้ครับ เอา อยู่ไหนอยู่ดอก นี่ก็น้อยครับ น้อย ไหน
บ่เอาบ่เหลือ
ติดครับ ใหญ่ส่ำนี้นะ ทางไหนครับ เห็นบ่ ผลงานเขาครับ นี่ก็แม่นครับ อีกหนึ่งแต้มนี่กำลังแซ่บเลยครับนี่ คัดไส้ครับคัดไส้ ขออนุญาตเอานอนนี่ก่อนโอ้เป่งๆเลยนี่ นี่ เป่งๆของเขาครับโอ้ นี่ ในมีอีกหนึ่งครับทางในมีอีกหนึ่ง นี่ ใหญ่เลย ไป โอ้ยพี่น้องพี่น้อง ไม่หลายครับไม่หลาย เก็บคะแนนกันครับ ตอนนี้ได้4พอสมควร นี่มีบอ สมิธสมอยนะครับ ก่อนนี้ นี่อยู่สองครับ เอาบ่ครับรุ่นนี้ <laughs> สองเลยสวยๆเลย โอ้ยถ้ามันออกหลายๆนี่ เดี๋ยวยิ้มมาทายซุพี่น้องเบิ่งอีกครับ มันดิบ่ตุมูตุมีสิเด้
แป๊บ แป๊บ
นี่ครับ นี่มันออกบ่หลายปานใดครับออกหลายนี่โว้ย คัดเอาคัดเอาแล้วครับ ครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เที่ยวถ่าย by ต่องอั้มคือเก่าด้วยครับผมเดี๋ยว EP หน้าที่ไป ถ่ายอย่างสู้พี่น้องเบิ่งกะรอติดตามชมกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ